สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับนิพพานนะคืออะไรนะหลายคนก็สงสัยนิพพานมีอยู่ไหมนิพพานมีอยู่จริงหรือไม่ อันนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครแก้ความสงสัยของท่านได้นะครับเว้นแต่ว่าท่านฝึกฝนปฏิบัติธรรมนะแล้วบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมก็จะเห็นนิพพานครั้งแรกนะความสงสัยก็จะหายไปสิ่งนี้มีเขียนบรรยายไว้นะว่าเป็นคำสอนพระพุทธเจ้ามีบรรยายไว้นะครับในพระไตรปิฎกนะมีกล่าวไว้ในคำสอนของครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์นะครับพระนิพพานเนี่ยนะเป็นสภาวะที่พ้นไปจากไตรลักษณ์นะความหมายก็คือสิ่งที่เกิดมานะแล้วก็เข้าสู่เอ่อเขาเรียกว่าวังวนของแก่เจ็บตายเนี่ยมันก็จะหมดไปนั่นเองนะเพราะฉะนั้นพระนิพพานเนี่ยนะหรือว่านิพพานเนี่ยแปลว่าดับสนิทนะแปลว่าถ้าพูดที่ถึงนิพพานแล้วเนี่ยนะจะไม่อยู่ในสภาวะที่เกิดแล้วก็ดับหรือพูดง่ายคือพูดถึงนิพพานแล้วเนี่ยนะถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วเนี่ยก็จะไม่เกิดอีก นะไม่มีการวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนะเมื่อไม่มีการเกิดอีกก็พ้นไปจากการแปรปรวนต่างๆนะพ้นไปจากความไม่เที่ยงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นพระนิพพานจึงมีสภาวะธรรมนะในลักษณะที่นะเป็นมหาสุญญตานะหรือเป็นความว่างอย่างยิ่งนะว่างจากการเกิดดับนะว่างจากความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าตราบใดที่เรายังเกิดนะในสังสารวัฏเนี่ยนะไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาหรือพรหมนะที่เราเรียกว่าสุคติภพสุคติภูมิเนี่ยนะเราก็ยังไม่พ้นไปจากนะกฎไตรลักษณ์นะนั่นก็คือสมมติว่าบางคนเนี่ยนะคิดว่าอุ้ยเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะโอ้ถ้าชาติหน้าเราได้ไปเกิดบนสวรรค์เนี่ยไปเกิดเป็นเทพเทวดานะ เป็นเทวบุตรเทวดานะเป็นเทพธิดาอย่างเงี้ยนะก็คงจะมีความสุข หรือไม่บางคนบอกอุ้ยถ้าเกิดในนะเทวดานะพอตายนะก็เรียกว่าจุติเนี่ยนะมาเกิดในโลกมนุษย์แล้ววนเกิดเป็นเทวดาอย่างเงี้ยก็สบายแล้วเพราะอยู่ในสุคติภพสุคติภูมิไม่ต้องไปกำเนิดอบาย ไม่ต้องไปกำเนิดนรกนะเปรตอสุรกายเดรัจฉานซึ่งเป็นภพอันต่ำทรามนะต่ำกว่ามนุษย์ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าโหในภพของเดรัจฉานนะสัตว์สี่เท้าสัตว์สองเท้าสัตว์ไม่มีเท้าในโลกมนุษย์เนี่ยก็มีชีวิตอยู่ที่เต็มไปด้วยอันตรายนะล่ากันเองในป่าเขาลำเนาไพรนะเต็มไปด้วยภัยอันตรายนะจากการเป็น นักล่าและผู้ล่านะครับอันนี้ก็คือภัยนะในสังสารวัฏนะที่เกิดกับพวกสัตว์ที่เกิดต่ำกว่ามนุษย์เพราะว่ามนุษย์ยังโชคดีหน่อยมีกฎหมายอะไรคุ้มครองนะมีสิทธิเสรีภาพก็ว่ากันไปส่วนเทพเทวดาก็ดีกว่าเพราะว่าของเขาเป็นทิพย์นะเป็นของที่ละเอียดนะประณีตอย่างนี้เป็นต้นนะมาหลายคนจึงคิดว่าประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยนะไปเพื่อจะไปสวรรค์อย่างเงี้ยนะครับซึ่งบอกว่านั่นเราหวังผลน้อยกันไปนะครับคำสอนพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าผลนั้นยิ่งใหญ่กว่ามากนะครับเพราะฉะนั้นผู้คนในสมัยเนี่ยนะไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องนิพพานหรอกครับนะเพราะว่าถ้าไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยก็ไม่มีทางรู้เข้าใจได้ นะครับผู้คนก็พากันละเลยนะอย่างหนังสือพุทธธรรมนะครับของเอ่อท่านเอ่อพระพรหมคุณาภรณ์นะก็คือท่านเอ่อเขาเรียกว่าปอประยุตโตนะซึ่งท่านก็ได้นะเขียนหนังสือเล่มนี้มานานละผมก็มีโอกาสได้อ่านนะท่านก็มีเขียนบทที่น่าสนใจนะชักชวนให้ผู้คนในยุคสมัยเนี้ย นะชาวบ้านฆราวาสซึ่งห่างเหินนะจากคำว่านิพพานนะเพราะว่าไม่เข้าใจนึกว่านิพพานเป็นการดับสูญแล้วมันไม่สนุกสนานนะนะไม่เหมือนการเกิดในมนุษย์นะเกิดในสวรรค์ในเทวดานะครับก็จะเป็นความเข้าใจผิดนะครับท่านเลยเอ่อบอกว่านะเราควรจะเผยแผ่กันนะในคำสอนพุทธเจ้านะในภูมิธรรมที่เรียกว่าโสดาบัน นะเพื่อให้ผู้คนทั่วไปซึ่งเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยเข้าถึงนะได้ดวงตาเห็นธรรมอะไรประมาณนี้เพราะว่า ประโยชน์ของ การบรรลุโสดาบันเนี่ยมีอเนกอนันต์นะพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะยิ่งใหญ่กว่าการเป็นใหญ่ในโลกนะยิ่งใหญ่กว่าการได้ไปเกิดบนสวรรค์อย่างเงี้ยนะครับ นะซึ่งผมก็บอกแล้วว่านะทั้งหลายทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านต้องไปพิสูจน์เอาเองนะซึ่งเราเรียกว่าปัจจตังในคำสอนพุทธศาสนาเพราะว่าคำสอนพุทธเจ้าไม่สามารถจะมาบอกเป็นสาธารณะและทุกคนเชื่อหรือไม่เชื่อได้เลยนะแต่ว่าแต่ละท่านต้องไปพิสูจน์เองต้องเจริญสติภาวนาเองนะเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเอง นะเจริญสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่นะครับอิทธิบาทสี่ นะครับแล้วก็เรื่องของอินทรีย์ห้าพละห้านะโพชฌงค์เจ็ด นะครับแล้วก็อริยมรรคมีองค์แปด นะครับเพียงแต่ว่าหนังสือนะพุทธธรรมเนี่ยนะก็เชิญชวนนะแต่ละท่านมาพิสูจน์แล้วกันนะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งนะในผู้ที่พิสูจน์นะครับแล้วพยายามจะช่วยเผยแผ่นะคำสอนดีๆ นะครับของเอ่อครูบาอาจารย์นะและคำสอนพระพุทธเจ้านะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านยังไม่เข้าใจสภาวะนิพพานเนี่ยว่าคืออะไรนะก็ต้องบอกว่าเอาภาวะเบื้องต้นก่อนนะว่าความดับทุกข์นะเป็นอย่างไรเมื่อความทุกข์มันรุมเร้าในใจท่านนะ ถ้าท่านนึกถึงว่าช่วงที่ท่านไม่มีความทุกข์เนี่ยท่านสบายปลอดโปร่งเท่าไหร่นะภาวะนิพพานก็คือพ้นไปจากทุกข์เป็นอนันตการนั่นเอง นะครับแม้แต่การได้ไปเกิดในสวรรค์นะซึ่งคนหลายคนปรารถนาต้องการนะว่าอู้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ย นะก็ยังสู้นิพพานไม่ได้ก็ตามที่เล่าให้ฟังนะครับการเกิดในสุคติภพไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือเทวดาก็หนีไม่พ้นการเกิดแล้วก็การดับนะโดยเฉพาะมนุษย์นี่เห็นชัดว่าเราทุกคนเป็นมนุษย์เกิดมาแล้วก็ต้องแก่เอจจิ้งแล้วก็ต้องเจ็บอวัยวะน้อยใหญ่เสื่อมไปนะด้วยโรคภัยหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ตายในที่สุดนะแล้วถ้าเกิดมันยังไม่สิ้นเชื้ออวิชชามันก็วนไปเกิดอีกต่อให้ไปเกิดในสวรรค์นะจะท่องเที่ยวอยู่หลายสิบปีหลายร้อยปีหลายพันปีนะตามที่หลายคนปรารถนาแต่วันหนึ่งนะด้วยความที่ว่ายังอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงเนี่ยนะก็ต้อง จุติคือตายแล้วกลับมาเกิดใหม่ต่อให้เกิดในสุคติภพแล้วก็วนเกิดในมนุษย์เทวดาเนี่ย ก็หนีไม่พ้นนะเกิดแก่เจ็บตายความเกิดแล้วก็ความดับหนีไม่พ้นกฎไตรลักษณ์เพราะฉะนั้นเราเทพเทวดานะครับก็ยังมีความทุกข์อยู่นะจึงมากราบทูลถามนะคำถามพุทธเจ้านะครับก็มีเพียงนิพพานนะหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่พ้นไตรลักษณ์ นะสามารถพ้นความเปลี่ยนแปลงพ้นความแปรปรวนพ้นสมมุติในสังสารวัฏทั้งหลายทั้งปวงผมต้องบอกว่าผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยอย่าไปแค่ปรารถนานะแค่สวรรค์นะครับนะมีของดีที่รอเราอยู่ อันนั้นก็คือนิพพานเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยก็คือเห็นนิพพานครั้งแรกเข้าใจนิพพานครั้งแรกพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า นะการท่องเที่ยวของท่านเหล่านั้นนะอีกเพียงไม่เกินเจ็ดชาตินะก็จะเข้าถึงนิพพานในที่สุดนะมันผู้ที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับบรรลุ โสดาปัตติผลแล้วเนี่ยนะก็คือผลพลอยได้ก็คือท่านจะปิดกำเนิดอบายนรกนะไม่ต้องท่องอยู่ใน กำเนิดนะเปรตอสุรกายเดรัจฉานนะครับสัตว์นรกทั้งหลายเนี่ยปิดละการเกิดของผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมนะก็คือจะท่องเที่ยวในสุคติภพเท่านั้นคือมนุษย์และเทวดา นะแต่ว่าที่เกิดอีกเจ็ดชาติเนี่ยเป็นเพราะว่านะบางท่านเดินเล่นนะบางท่านนี่มีเป้าหมายจะทำนู่นนี่นั่น เหมือนคนที่ สบายใจแล้วนะก็เรียกว่า มีเวลาเดินเล่นนะเจ็ดชาตินะครับแต่ถ้าเกิดเร่งเดินเนี่ยก็ย่นย่อได้เป็น สองสาม ชาติก็มี ย่นย่อให้เป็นหนึ่งชาติก็มีนะเพราะฉะนั้นการ ได้ดวงตาเห็นธรรมจึงดีอย่างนี้นะเป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าคนที่ความทุกข์มันน้อยละนะก็มีความสบายใจนะบนความสบายใจก็เลยเหมือนกับคนที่เดินเที่ยวเดินทอดน่อง เดินชมสวนนั่นแหละครับนะไปนะแต่ก็เรียกว่ายังมีความประมาทอยู่นั่นเองนะเพียงแต่ว่าประมาทน้อยกว่าปุถุชน นะครับแต่ว่าก็มีความแน่นอนละเพราะเห็นแล้วว่าสูงสุดนะความสุขทั้งหลายในสุคติภพในมนุษย์และเทวดาไม่มีอะไรนะที่ สุขที่แท้จริงนะเท่ากับความพ้นทุกข์ถึงพระนิพพานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์อเนกอนันต์นะครับของการเจริญธรรมนะที่หลายคนอาจจะไม่รู้กันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ